Watch Dogs อีกไม่กี่วันภาคใหม่ก็กำลังจะมาแล้ว มีใครรอเล่นกันหรือเปล่าเอ่ย แต่สำหรับผมนี่คือหนึ่งในเกมที่ผมดองไว้นานมาก ดองตั้งแต่ออกใหม่เลย จน Ubisoft แจกฟรีก็ยังไม่ได้เล่นสักที ก็อย่างที่ผมเคยบอก ผมไม่ชอบเกมแนวนี้เลย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วภาคใหม่กำลังจะมาทั้งทีก็ขอไปขุดมาเล่นกันหน่อยละกัน ดังนั้นวันนี้ช่วงเกมเก่าเล่าใหม่จะพาไปดูเกมนี้กัน ว่า Watch Dogs ในแต่ละภาคที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเกมแบบไหน มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับ First Impression ของผมกับเกมนี้ถือว่าแย่เลยนะ พอจะจำกันได้ไหมว่าในตอนที่ภาคแรกออกมาเนี่ยมันงามไส้ขนาดไหน ทั้ง downgrade กราฟิกทั้งฟิสิกส์ที่โคตรการ์ตูน ไหนจะคำพูดสุดโม้ที่บอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เหนือกว่า GTA 5 อีก โฆษณาซะยิ่งใหญ่ พอออกมาจริงเป็นไงอะเทียบไม่ติด ถึงแม้ว่าในตอนภาค 2 มันจะพอกู้ชื่อเสียงมาได้บ้าง แต่กับสำหรับบางคนเนี่ยผมว่ามันสายไปหน่อยนะ และยิ่งตัวเกมมันคล้ายกับ GTA มาก เป็นอาชญากรในเมืองใหญ่รับภารกิจตามที่กำหนดทำให้สำเร็จจบ แม่ง GTA ชัดๆเลย คือถ้าจะเล่นเกมเนี้ยไปเล่น GTA ไม่ดีกว่าเหรอ นี่แหละคือสิ่งที่ผมคิดในตอนนั้น คิดแบบนี้ทั้งๆที่ไม่เคยเล่นน่ะตรรกะโคตรพังเลย แต่ในเมื่อวันนี้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมทั้งทีก็ต้องขอลองดูหน่อย ปรากฏว่ามันผิดคาดแฮะ เกมแม่งโคตรดีเลย เนื้อเรื่อง gameplay รายละเอียดยิบย่อยสุดยอดมาก ถ้าจะให้บอกว่าหลายๆอย่างมันดีกว่า GTA 5 ผมก็ว่าใช่นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หลากหลายแบบ GTA แต่ในด้านความสร้างสรรค์เนี่ยผมชอบเกมนี้มากกว่า ถึงแม้ว่าแนวเกมมันจะคือ GTA Clone ก็เหอะ แต่ว่ามันไม่ได้พยายามที่จะเป็น GTA อ่ะ ใครที่ไม่เคยเล่นก็อยากให้ลองเปิดใจเล่นกันดู สนุกจริงๆ คราวนี้มารู้จักกับเกมนี้กันสักหน่อยว่ามันเป็นเกมแบบไหนเผื่อว่ามีคนไม่รู้จัก Watch Dogs ก็คือเกมแนว Action Open World ที่เราจะได้รับบทเป็นอาชญากรทางไซเบอร์ หรือจะให้เรียกแบบเท่ๆก็คือแฮกเกอร์นั่นแหละ ว้าว แค่นี้ก็เท่แล้ว เชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยอยากจะแฮกอยากจะเจาะระบบเป็น แต่ก็อย่าไปเจาะข้อมูลใครซี้ซั้วล่ะ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย setup ในเมืองนี้ก็คือเมืองใหญ่ที่ถูกควบคุมด้วยระบบที่เรียกว่า CTOS มันคือระบบ network ขนาดใหญ่ที่จะควบคุมทุกอย่างภายในเมือง ไม่ว่าจะเป็นระบบการเงินระบบรักษาความปลอดภัย รวมไปถึงระบบสาธารณูปโภค นั่นก็หมายความว่าเราสามารถควบคุมเมืองนี้ได้ดั่งใจ เกมนี้น่าจะสานฝันคนที่ชอบอะไรแบบนี้ได้เลย และก็แน่นอนเราคืออาชญากรคนหนึ่ง มีการปล้น มีการวางแผนทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่ก็ไม่ต้องคิดมากว่าทำแล้วเราจะเป็นคนไม่ดี เพราะรัฐบาลชั่วที่เราต้องต่อกรก็เลวไม่แพ้กัน ทั้งใช้อำนาจในการคุกคามสิทธิประชาชน ทั้งใช้อำนาจในการบิดเบือนความจริง เหี้ยเหมือนรัฐบาลแถวนี้เลย ใครเล่นเกมนี้ช่วงนี้น่าจะอิน จะว่าไปตัวเอกเกมนี้ก็ไม่ใช่คนเลวหรอก ออกจะเป็นคนเทาๆซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเล่นได้ไม่ต้องซีเรียส บางคนอาจจะสงสัยว่าไอการแฮกการเจาะระบบเนี่ยมันจะเข้ากับเกมแนวนี้ได้ยังไง ถ้ามันเป็นเกมแนว GTA มันก็ต้องมียิงกันไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่แหละ ถึงแม้ว่า gameplay หลักมันจะยิงกันยับก็เหอะ แต่ความสามารถในการแฮกของเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราเหนือกว่าคนอื่น ด้วยการที่เมืองทั้งเมืองถูกควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นเราจะทำอะไรก็ได้ จะบังคับให้จราจรติดขัดเพื่อหลบหนีก็ทำได้ง่ายขึ้น หรือจะทำให้พวกตู้ไฟฟ้าระเบิดสร้างความวุ่นวายหรือทำร้ายศัตรูแบบนี้ก็ทำได้ คือต้องไปลองเล่นกันเองอะ่ะ แล้วจะรู้ว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะพอสมควรเลย และก็แน่นอนว่าช่วงเกมเก่าเล่าใหม่มันคือช่วงรีวิวเกมเก่า ดังนั้นผมจะพาไปดูกันว่า Watch Dogs ทั้งสองภาคเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เผื่อใครที่อยากจะเล่นภาคใหม่แต่ว่าไม่เคยเล่นภาคเก่ามาก่อนจะได้ไม่งง เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมารับชมกันได้เลย Watch Dogs ภาคแรกจะเป็นเรื่องราวของเอเดนเพียสอาชญากรทางไซเบอร์ที่หากินอยู่กับการแฮ็กข้อมูลทางการเงิน แต่อยู่มาวันหนึ่งเอเดนได้ถูกใครบางคนลอบทำร้ายในตอนที่กำลังขับรถ นั่นส่งผลทำให้หลานสาวของเขาที่อยู่บนรถนั้นต้องเสียชีวิตลง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เอเดนต้องออกสืบความจริงให้รู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังของการลอบทำร้ายเขาในครั้งนี้ เนื้อเรื่องของภาคเนี่ยสนุกมาก เคยดูหนังพวกอาชญากรไล่ล่าพวกจารชนคนอันตรายอะไรประมาณนี้ไหมนั่นแหละ เนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบนั้นเลย เข้มข้นสนุกถึงใจ จนผมแทบไม่อยากวางจอยเกมอ่ะ ใครชอบหนังแนวๆนี้ต้องลองเล่นกันดู มาดูกันต่อกับ gameplay และก็สิ่งที่เกมนี้เขานำเสนอ สิ่งแรกที่ผมตังหงิดตังหงิดใจเลยนะก็คือคอนเซปต์ของเกมเนี่ยแหละ โอเค เราคืออาชญากรที่จะต้องตามหาความจริงที่ต้องการ แต่ในด้านความรู้สึกเนี่ย ผมว่าตัวเกมมันไม่ค่อยให้ความรู้สึกว่าเราเป็นแฮกเกอร์อ่ะ มันเหมือนอาชญากรที่มีพลังในการเจาะระบบมากกว่า สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวทำอะไรก็ได้ จะเดินป่วนเมืองแฮกโน่นแฮกนี่ก็ได้ หรือจะเดินดูข้อมูลของคนในเมืองเล่นๆเราก็ทำได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยมี feeling ความเป็นแฮกเกอร์เท่าไหร่ ใครชอบดูหนังพวกแฮกเกอร์ที่เขาจะคอยเจาะข้อมูลอะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่อินกับเกมนี้ และก็แน่นอนว่าเกมของ Ubisoft มันต้องเป็นแบบนี้แทบทุกเกม เกมจะต้องมีการเปิด map เปิดเสาเพื่อปลดล็อกอะไรใหม่ๆ มีการอัพ skill เพิ่มความสามารถแบบยอดมนุษย์ คือถ้าคุณเคยเล่นพวก Far Cry พวก Assassin's Creed อะไรพวกนี้มาก่อน คุณจะเข้าใจเกมนี้ไวมาก แต่ผมไม่ได้บอกว่าสูตรสำเร็จของ Ubisoft มันน่าเบื่อนะ มันสนุกด้วยซ้ำ มันจะทำให้ฉากแอคชั่นสนุกเร้าใจมาก ในเมื่อเราทำอะไรได้เยอะ วิธีการผ่านฉากมันก็จะเยอะขึ้น จะย่องไป stealth ทีละตัวใช้การแฮ็กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ช่วยหลอกล่อแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดรู้สึกว่ามันยุ่งยาก จะถือปืนไปยิงถล่มมันเลยก็ได้เหมือนกัน ฉากแอคชั่นในเกมเนี่ยถือว่าสนุกยืดหยุ่นใช้ได้เลย และก็ประหลาดใจอย่างหนึ่งคือเรื่องพวก AI มันฉลาดเกินที่ผมคิดไปเยอะมาก มันรู้จักหลบ มันรู้จักเข้าหาที่กำบัง รู้จักปิดล้อม คือแบบไม่มี moment แบบวิ่งหน้าตั้งมาให้เรายิงไม่มีเลย ถ้าเกิดเราไม่ใช้ความได้เปรียบให้มากที่สุด ผมว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากใช้ได้เลยนะ แต่ในทางกลับกัน พวก AI ชาวเมืองเนี่ยบัดซบมาก มันเหมือนจะมีชีวิตชีวานะ แต่เล่นจริงมันเออเอออะแถมทำให้มันตายก็ไม่ได้ฆ่าคามารถอีก อยากจะเป็นคนดีห้ามฆ่าชาวเมืองเฮ้ย แต่ผมว่าความสนุกจริงๆมันอยู่ที่เหตุการณ์สุ่มที่จะเกิดขึ้น อย่างเช่นเราเดินส่องมือถือชาวบ้านไปเพลินๆเราก็อาจจะไปเจอกับเหตุการณ์ก่ออาชญากรรมถ้าเกิดเราหยุดยั้งเอาไว้ได้เราจะได้แต้มพิเศษมาหรืออย่างโหมดออนไลน์อย่างเงี้ยอันเนี้ยผมชอบมากบางครั้งมันจะมีผู้เล่นอื่นเข้ามาในเกมเพื่อที่จะแฮ็กข้อมูลเราจะต้องวิ่งหาว่าคนไหนคือแฮกเกอร์มันจะเปลี่ยน moment กลายเป็นหนังเฉือนคมแฮกเกอร์ไปเลยอ่ะคนหนึ่งใช้ความสามารถในการตามหาตัวส่วนอีกคนหนึ่งต้องใช้ความสามารถในการหลบซ่อนจะเข้าไปเป็นแฮกเกอร์เองก็สนุกหรือว่าจะเป็นฝ่ายโดนแฮกซะเองก็ตื่นเต้นไปอีกแบบความจริงโหมดออนไลน์กับเรื่องบ้าๆบอๆที่ให้ทำเนี่ยมันมีอีกเยอะนะแต่คือยังเล่นไม่หมดอะเยอะเกินคือผมไม่รู้หรอกว่าตอนที่เกมมันมาใหม่ๆเนี่ยมันแย่แค่ไหนแต่ในตอนนี้ที่ได้เล่นผมว่ามันก็ไม่เลวนะเนื้อเรื่อง gameplay การนำเสนอโคตรดีเลยเรื่องกราฟิกเนี่ยสวยมากกล้าพูดเลยว่ามันสวยกว่า GTA 5 แน่ๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงโดนด่าเยอะขนาดนั้นหลักๆก็น่าจะมาจากการ downgrade นั่นแหละแต่สำหรับผมเท่าที่ได้เล่นก็โอเคสนุกดี มาดูกันต่อใน Watch Dogs 2 ในภาคนี้เราคือมาคัสแฮกเกอร์มือฉมังที่ลอบเข้าไปในฐานข้อมูลของบลูมเพื่อที่จะปลอมแปลงข้อมูลและด้วยวีรกรรมของมาคัสในครั้งนี้ทำให้มาคัสถูกทาบทามจากกลุ่ม DedSec กลุ่มที่จะคอยต่อต้านรัฐบาลจากการใช้ CTOS 2.0 ในการคุกคามประชาชนในภาคนี้มันจะเปลี่ยน feeling จากภาคที่แล้วไปเยอะมาก จากอาชญากรที่จะต้องไล่ล่าหาความจริงกลายเป็นกลุ่มอาชญากรทางไซเบอร์ที่จะคอยโจมตีรัฐบาลซึ่งภาคนี้แหละที่เราจะได้เสพความเป็นแฮกเกอร์แบบเต็มตัวมีการวางแผนมีการลอบเข้าไปเจาะระบบคล้ายๆหนังแนวแฮกเกอร์เลยแต่มันก็ไม่ได้ว่าแบบคนกลุ่มเล็กๆจะโค่นล้มรัฐบาลได้แต่เราจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ปลุกระดมเผยความชั่วที่รัฐแอบซ่อนเอาไว้ให้ประชาชนได้ตาสว่างแหมคุ้นจังเลยเหตุการณ์เนี้ย สำหรับภาคที่แล้วผมก็ว่ามันสนุกแล้วนะแต่กับภาคเนี้ยสนุกกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยเล่นแล้วอยากจะหัดเจาะระบบเป็นบ้างจังเลยแฮะ มาดู gameplay กับการนำเสนอในภาคนี้กันต่อในภาคนี้เขาจะใช้ระบบหลักจากภาคที่แล้วประมาณว่าเราคือแฮกเกอร์เหมือนเดิมแต่ว่าจะสมเหตุสมผลมากขึ้น อย่างแรกเลยคือเขาจะตัดระบบเปิด map ปีนเสาออกไปเลยแล้วก็จะไม่มีการวิ่งเข้าไปบูยับแบบในภาคแรกอีกแล้วคือก็ทำได้แหละแต่ว่ามันยากขึ้นถ้าเกิดลอบเร้นเข้าไปจะง่ายหน่อยพวก skill ในการแฮกก็หลากหลายมากขึ้นที่ผมชอบมากเลยนะคือการ control รถคันอื่นให้วิ่งเองได้นี่แหละประมาณในหนัง The Fast 8 อ่ะก็สงสัยอยู่ว่าทำไมภาคก่อนหน้ามันทำไม่ได้ว่ะแต่ว่าการอัพ skill ก็ไม่ได้ใช้แค่ skill point บางอย่างจะต้องใช้ item ที่เราต้องไปสำรวจมาซึ่งส่วนมากมันจะอยู่ในพื้นที่อันตรายทั้งหลายเช่นพวกบ้านมาเฟียหรือไม่ก็พวกคลังสินค้าที่จะมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจตราอยู่ซึ่งผมว่า AI ภาคก่อนหน้ามันฉลาดแล้วนะเจอภาคเนี้ยโคตรโหดเลยยิงเราแป๊บเดียวร่วงการแฮกก็สร้างสรรค์มากขึ้นมันจะเน้นให้เราแก้ปริศนาเยอะกว่าเดิมอย่างเช่นสวิตช์ประตูอยู่ในห้องที่ล็อกอยู่และเราจะต้องเปิดมันด้วยมือเท่านั้นถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราจะทำยังไง เราจะต้องคิดจะต้องวิเคราะห์มากขึ้น ถือว่าสร้างสรรค์ใช้ได้เลยนะปริศนาเวลาแฮกเนี่ย พวกรายละเอียดยิบย่อยในเมืองนี้ก็เยอะขึ้น อย่าง side quest main quest เนี่ยจะแบ่งกันแบบชัดเจนเลย ถ้าทำเราก็อาจจะได้ point ในการ up skill หรือไม่ก็ได้อะไรที่มันพิเศษพิเศษมากขึ้น การส่องมือถือชาวบ้านก็สนุกกว่าเดิม นอกจากชื่ออาชีพเงินในบัญชีแล้ว เราจะเห็นอารมณ์ของ NPC อีกด้วยกำลังโมโหโมโหอยู่ไปเดินชนหันมาต่อยเราเฉย แต่ในด้านโหมดออนไลน์เนี่ยผมว่าไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ คือไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะ แต่ว่าภาคที่แล้วมันสนุกอยู่แล้ว แค่ในภาคเนี่ยมันมีโหมดใหม่เยอะกว่าเดิม แต่ที่ชอบมากเลยก็คือมัน real มาก มันจะชอบมาแบบไม่แจ้งเตือนเลยอะเดินเดินอยู่มีรถมาจอดข้างๆเฉย ตกใจหมด มาได้ไงวะ สรุปแล้วก็คือภาคเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก อะไรที่ดีในภาคที่แล้วมันก็ทำได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะมุมมองการเป็นแฮกเกอร์แบบในหนังเนี่ยมันชัดเจนกว่าเดิมมาก ไม่มีอีกแล้ว moment สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวแต่ครองเมืองได้เนี่ย ซึ่งการที่มันเป็นอะไรแบบนี้มันจะทำให้เราอินมาก สนุกจริงๆ แนะนำเลยว่าต้องลองเล่นกันดู และสำหรับวันที่ 29 ตุลาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ การมาของ Watch Dogs Legion ก็กำลังจะมาถึง เท่าที่ผมดูนะ มันจะมีรายละเอียดลึกกว่าเดิมหลากหลายกว่าเดิม แค่การแฮ็ก NPC ตัวเดียวมันก็ละเอียดกว่าเดิมแล้ว แค่นั้นก็พอที่จะทำให้ผมตื่นเต้นได้แล้วแหละ แต่ไม่เอา ผมไม่อวย เอาไว้รอดูตัวเกมเต็มก่อนค่อยว่ากัน และก็ต้องขออภัยผู้ติดตามล่วงหน้าไว้ก่อนเลย เพราะผมอาจจะไม่ได้รีวิว Watch Dogs Legion ให้ดูกัน อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมจะเล่นเกมนี้บนคอนโซล เบื่อบั๊กบน PC แล้ว แต่ว่าในตอนนี้การ์ด capture สำหรับอัดภาพคอนโซลผมมันพัง มันเลยทำให้อัดภาพมารีวิวไม่ได้ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้รีวิวเกมนี้ให้ดู แต่ยังไงซะ ผมก็แนะนำเลยว่าให้ไปลองหาเกมนี้มาเล่นกันดู ภาคแรกออกแนวจลาจลคนอันตราย ภาค 2 ออกแนวกลุ่มอาชญากรไซเบอร์ต่อต้านรัฐ ภาคใหม่มาแนวไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าน่าเล่นมาก ชอบแบบไหนก็ลองไปหามาเล่นกันดู และสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นเกมนี้ล่ะ คิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ต้องขออภัยด้วยที่ลงช้าไปหลายวันเลย เพราะผมไม่สบายตัดต่อไม่ไหว อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยมาก อย่าลืมดูแลตัวเองกันให้ดีๆด้วยละกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็เช่นเคย ถ้าเกิดชอบวิดีโอตัวนี้ก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าละกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม สวัสดีครับ